มันมีตาอะไรล่ะงูมีสีตาน่ะเห็นไหมน่ะ
ไม่เห็นตาเลย
มีสิตัวหนึ่งก็มีสองตาน่ะ
ไหนล่ะ ไหนล่ะ ไม่เห็นตาสักตัวเลย
ก็อย่าดูมันหวานแป๊กแป๊ก
โอ้มันก็ใหญ่ แปลกไปหมายความยัง เดี๋ยวจะไปบอกว่า ไปดูงู น้องงู
มันยี่อย่างนะ
แสดงว่าปลาสเปด เบิกไปเลยไปอยู่บนศาลเดี๋ยวมามา
ทำไมมันไม่กลับล่ะ
จะกลับแล้ว ไปเลยขึ้นไปบนเลย
ไปขึ้นไปเล่นบนบุญต่อ
เล่นบนนู่นไป
มามาใกล้นะมีงูอยู่ตรงนี้นะรู้หรือเปล่าเนี่ยมัน วันนี้มันออกมาเล่นกันข้างนอกเลยนี่
มัน
อืมดีงูเห่าไม่ออกมาอีกคู่นึง อืม
เปลี่ยนมองมัน
งู งูน้องยังไม่เจอ น้อง
ฝัน
น้องยังมีแต่หนอน
นอนเลย
มีแต่หนอนทั้งนั้น
ไม่กลัวละลิ้น
บินไม่ไอ้นี่ไม่กลัว
มีแต่ไส้ดิน
ดีใหม่ไปโฆษณาบ้านซบพาถ้ามาเขาไม่ไม่ออกแต่พอวิ่งกันมาหมด
งูเหรอ
เอ้ย
งู ที่ไข่เอามือนะ
ออกมาคนเดียว
ไข่เอามาเฮ้อแทลิ้น
ใครจะมาเอา น้องปินิด
มันมาคนเดียว
มันมาคนเดียวล่ะ
เออ
อืม
ที่มันมาจมนั้นนี่ล่ะ
ว่าไป
ก็ว่ามา
อยู่บนศาลมันนะมันกิ้งลงมาลุมนี่เห็นก็
กิ้งลงมาลม
โอ้โหเหลี่ยมนะเหลี่ยมว่ะ แสงตะวัน
คนที่จับได้ก็
ลิ้นออกไปจับมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมันจะโค้งมา
เออมันมาก็ครบโลก
มันวันเสียวก็เสียวอ่ะ
โอ้มันเสียวแต่เสียวอะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยว
เสียวแล้วก็ยังยืนพอเปิด
เหมือนเสียวแต่ว่านี่
เดี๋ยวแต่ว่านี่ โฆษณาบ้านเราก็ไปโรงเรียนโฆษณาที่โรงเรียนนี่นะบ้านเขามีงูแปลกประหลาดจ้ะ
โรงเรียนโรงเรียนวัดสวรรค์เรื่อยๆมีมีงูสักตัวเลย
เฮ้ย
มันไม่มีงูอ่ะ
เสียหลานน้องก็ไปเข้าดู หลวงอะไรอยู่ให้ก็มาหลวง
หลวงเคยหันก้อยกะเข้ามาบ้านละกัน
งูมันมาจากไหนอ่ะ
โอ้โห อยู่ไหนลิ้นมันมาจากไหนอ่ะ กิ้งไปหาลิ้นเลยบักกัวแหละ
มา บ้านอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านอยู่เนี่ย
ดีบ้านหาเดี๋ยวก็หาทางหมดหรอก
อืมไปเล่นนะเล่นแล้วปักแข้งให้เลย
อยู่มาไปสามสิบกว่าปีแล้วเนาะ
อืม
ก็หัน งูพันกัน
แม่หกสิบไร
บี บ้านบีลิงนี่แต่จะเดียนข้างล่างเลย ปีเนาะ อืม
ที่ก็เริ่มเริ่ม ที่เดี๋ยววันนั้นไป
มันเกิดขึ้นนะ
เขากินหัน
เอาลิ้นหนีเนี่ย
นี่
มันเกิดขึ้นไปบน
เอากิ้งไปหาลิ้นแล้วเอาเอา
โอ้
เอา
ดิ ออกมาเดี๋ยวมันจะลุกออกมาไอ้นี่ไอ้นี่มากลัวแต่เนี่ย เอาเอา กิ้งออกมานอกเห็นไหม
เดี๋ยวก่อนนะพอข้าง
กิ้งออกไปนอกแล้วเอาเอา
มันไม่กิ้งเข้าไปนานล่ะ มันออกมาหนอกได้ไหม
มันเข้าไปไหนวะ วางไว้ต้อง
ยายก็ไปยุ่งกับมันเอาเอานี่กับนี่ผมค้นแล้วเอาเอา
เลี่ยมแต่เนาะ
ไม่ที่บ้านเรา เมื่อไหร่มันจะกลับมา
หนูเยี่ยมหนูเยี่ยมก็เห็นงูหวันนั่นก็ นี่ งู มันหวันกัน งูแสงตะวัน มันอยู่ตั้งสารหวานก็ตั้งมาแจ้งมาเจ้ามันมืดแล้วนี่ นี่นี่ งู งูแสงตะวันเนี่ยหวันเม็ดกันเนี่ย ไปเห็นก็ <laughs> งูเม็ดกันเนี่ย มาแผ่มันลงมานี่น่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไล่มันหนีตีมาไปนี่ แต่เจ้าแล้วเนี่ย
สั่งข้าวชิม
โอ้ยระวังมันโกบเด้อ
แต่จะฟิชเจอริ่งจะไปแง้มคอไปอย่างนี้เลย
นี่มันหวันกันเลยยังมันมิดกันจะได้ก็มีมาอยู่ว่าสารตกมาลุ่ม อืม